ดีค่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะใครกดแชร์แล้วพิมพ์ว่า3ตัวตรง งวดนี้นะคะเจ๊นุ๊กให้เลขแค่หางเดียวค่ะ ก็คือว่าหางก็คือว่าเลขวัดวาโยแล้วก็สายด่วนมีแค่นี้ค่ะ ซื้อเยอะขนาดนั้นไม่โดนก็ให้มันรู้ไปสิ ขอให้งวดนี้โดนนะรางวัลที่2รางวัลที่แบบ รางวัลที่1ไปเลย เมื่อคืนใครได้ดาวโจรบ้างคะคนดูน้อยเพราะว่าเวลาทำงานไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรช่าง เดี๋ยวเจไลฟ์อีกเรื่อยๆนะคะไม่เป็นไรเข้าใจเนาะเพจปิดกั้นด้วยและแบบมันไม่แจ้งเตือนใครด้วยนะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้ ใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้ขอคนละหนึ่งแชร์ ใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้นะคะ องค์หลวงพ่อปลดหนี้จากวัดพระธาตุวายโยค่ะ หลวงพ่อปลดหนี้จากวัดพระธาตุวายโยวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ มาขอคนละหนึ่งแชร์คนที่ได้คือคนต้องแชร์ด้วยนะไม่แชร์ไม่ให้นะคะ อย่างแรกเลยต้องกดแชร์กดแชร์แน่ๆแล้วหนึ่งกดแชร์แน่ๆแล้วหนึ่งได้แน่ๆแล้วหนึ่ง พอต่อเต้ยหนึ่ง พอต่อเต้ยหนึ่ง ประมาณเกือบสัก20,000 กว่าบาท ขอคนละหนึ่งแชร์อุ้ยคนดูน้อยจังเลยอ่ะ1,000 คนขอได้บ้าง1,000 คน ทุกคนขาวันนี้เจ๊ปล่อยเลขวัดพระธาตุวายโยนะ จริงๆอ่ะปล่อยรัฐบาลอ่ะคนต้องดูเยอะกว่านี้นะ เวลาทำงานเนาะแต่ก็เข้าใจว่าวันนี้เป็นเวลาทำงาน ตอนกลางคืนต้องมาอีก ทุ่ม 2 ทุ่มมันอ่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์มา ขอคนละหนึ่งแชร์ใครแชร์แล้วพิมพ์สาธุมา ใครแชร์แล้วพิมพ์สาธุมาแม่มา กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆนะคะเลขวัดพระธาตุวายโยนะจ๊ะ เข้าไปแคปเลขได้เลยที่ลิงก์ด้านล่าง บ้านมรกตค่ะ มาขอคนละหนึ่งแชร์แล้วพิมพ์ว่า3ตัวตรง วันนี้หนูปล่อยเลขรัฐบาลไทยนะคะ ขอคนละหนึ่งแชร์มา กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดแชร์ให้ด้วยใครแชร์แล้วนะคะขอให้มีโชคมีลาภขอให้ดวงเฮงดวงปัง นะคะ เอามาขอคนละหนึ่งแชร์นะแม่แม่นะ ขอคนละหนึ่งแชร์นะ ลิงก์ด้านล่างและกดเพื่อนๆได้เลยนะคะมาคนละหนึ่งแชร์ค่ะ ทุกคนค่ะงวดนี้นะคะเจก็ได้ไปจับนะคะเลขที่วัดพระธาตุวายโยเนาะ ได้ไปจับเลขที่วัดพระธาตุวายโยมานะคะเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะเมื่อวันอาทิตย์ นะคะงวดนี้เจก็จะเอาเลขวัดพระธาตุวายโยนั่นแหละนะคะก็ถ้า วันที่17นี้ดวงดีดวงเฮงดวงปัง เจว่าเจเลขเจเข้าแน่นอนนะคะเจว่าเลขเจมาแน่นอนถ้าวันที่17อยู่ที่ดวงเนาะ ดวงดีดวงเฮงดวงปังนะคะเลขเข้าแน่นอน นะคะทุกคนเลขเจนุกก็คือมีแค่หางเดียวนะคะจากวัดพระธาตุวายโยนะคะถ้าใครว่าเยอะไม่ต้องตามนะคะวันนี้เจงวดนี้เจให้แค่นี้แล้วก็สายด่วนมีแค่นี้แต่จะฝันไหมนั่นคืออีกเรื่องนึงนะคะอันนั้นก็ค่อยว่ากันเนาะ มาแม่ๆทุกคนใครเห็นลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆให้หนูได้เลยนะแม่นะกดเข้าไปแล้วให้บอกมาจากไลฟ์สดเจนุกหนูปล่อยเลขที่ลิงก์ด้านล่าง พี่กันนิกาค่ะพี่กันนิกาประพันมิตร ส่งชื่อที่อยู่มาค่ะ แคป พี่กันนิกาประพันมิตรหนูให้พี่ไปบูชาค่ะมาเหรียญหลวงพ่อปลดหนี้นะคะหนูให้พี่ไปบูชาพี่กันนิกาประพันมิตรพี่กันนิกาประพันมิตรนะคะกดแคปแล้วส่งชื่อที่อยู่มานะคะส่ง อะไรนะ ค่าส่งมาให้เจนุก9 บาทนะคะ9 บาทนะคะเจนุกให้บูชาไปฟรีๆสำหรับใครที่ดูไลฟ์สดเจนุกบ่อยๆกดแชร์ให้กันตลอดนะคะเจนุกกำลังอ่านชื่อเห็นค่ะเห็นพี่พันเพนสีค่ะเห็นคุกคอมเมนต์เลยค่ะ นะคะมานะคะพี่ แคปนะ อ่ะโอเค เอามานะคะหนูปล่อยเลขที่ลิงก์ด้านล่างนะแม่นะเข้าไปแคปได้เลยหนูปล่อยเลขวันนี้แล้วค่ะหนูปล่อยเลขวันนี้แล้วกดเพิ่มเพื่อนนะ เยอะก็ตามค่ะแต่งวดนี้ให้น้อยค่ะแม่นะคะ พร้อมรวยค่ะเจได้เลยได้เลยงวดนี้แบบมันๆนะคะงวดนี้ยังคงชอบ8ฟันที่8นะคะ พิมพ์ฟัน8มา ฟัน8นะคะงวดนี้นะฟัน8จ้ะ ดูตลอดเลยอ่ะนะคะก็ นะคะใครไม่แชร์ขออนุญาตนะคะไม่ได้นะ นะคะ นะคะเข้าไปแคปเลขที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยเข้าไปแคปเลขที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะกดเข้าไปแล้วให้บอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกนะ กดเข้าไปแล้วให้บอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกนะคะกดเข้าไปแล้วให้บอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกนะ คะขอคนละ1แชร์ให้กันด้วยนะคะงวดนี้ฟัน8เจชอบ8เหมือนเดิมค่ะเจว่าปีนี้8น่าจะมาเยอะนะคะเจคิดว่าปีนี้8น่าจะมาเยอะปีที่แล้ว7มาเกือบทั้งปีเนาะ ปีที่แล้ว7มาเกือบทั้งปีงวดนี้ถ้า8มาเยอะขนาดนี้อีเจนุกก็ให้รูด8ฟัน8ไปเลยสิคะ งวดนี้นะคะรัฐบาลไทยงวดนี้วิ่ง8รูด8ค่ะวิ่ง8รูด8ค่ะแม่ แล้วเผอิญว่า